สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านบุรีรัมย์กรีนวิว 3 ค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ ก็คือจะมีพื้นที่ รอบบ้านนะคะ เหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หน้าบ้านค่ะหันทางทิศใต้นะคะ ขนาดบ้านนะคะจะเป็น 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำค่ะ มี 1 ห้องครัวนะคะ หลังนี้ติดแอร์ไว้แล้วทั้งหมด 4 เครื่องนะคะ ห้องโถงบ้านหลังนี้จะเป็นลักษณะตัว L ค่ะ บ้านกว้างนะคะ หลังนี้ทั้งขายแล้วก็ให้เช่านะคะ ส่วนกลางหมู่บ้านนะคะจะมีรปภ.นะคะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีคนเก็บขยะค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะคะ หน้าหมู่บ้านนะคะ มีสวนสาธารณะค่ะ แพรวพามาดูบริเวณครัวก่อนนะคะ มีเครื่องซักผ้าค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีอ่างล้างจานแบบ2หลุมค่ะ มีเครื่องดูดควัน มีเตาแก๊สนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นค่ะ ขนาดครัวก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ พอดีพอดีนะคะ เดินออกมาก็จะเจอโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ส่วนโซนด้านหน้านะคะ จะเป็นโซนรับแขกค่ะ มีโซฟาเบดแล้วก็มีทีวีนะคะ หลังนี้ไม่ได้ติดอินเทอร์เน็ตไว้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหน สนใจเช่าก็สามารถติดอินเทอร์เน็ตเพิ่มได้นะคะ ส่วนห้องนอนใหญ่ค่ะ ก็จะมีตู้เตียงที่นอนครบชุดนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ พร้อมกับติดแอร์ไว้แล้วด้วย ที่นอนค่อนข้าง ขออภัยค่ะ ห้องนอนค่อนข้างใหญ่นะคะ ส่วนห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ส่วนอีก2ห้องนะคะ จะเป็นห้องที่ติดแอร์ไว้แล้วนะคะ จะมีแอร์ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะเป็นห้องเปล่าๆนะคะ ห้องขนาด 4x3 นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ ด้วยความที่หน้าบ้านนะคะ หันทางทิศใต้นะคะ เดี๋ยวแพรขออนุญาตพามาดูหน้าบ้านนิดนึง โอ๊ย เปิดไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้เปิดประตูไว้ขออภัยนะคะ นี่จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะบริการนะคะ พาชมบ้านนะคะ แล้วก็หรือใครต้องการจะซื้อนะคะ สามารถที่จะ ให้แพรวตรวจสอบวงเงิน เช็คเอกสารการกู้ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ